รับชมขบวนรถครับขบวน170ครับ ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็เป็นการออกมา แขวนห่วงแล้วก็รับห่วงจากขบวนรถครับเป็นขบวน170ดูครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป๊าพยอมมาแล้ว นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับกับบรรยากาศตอนมืดๆที่ สถานีครับสวัสดีครับ